สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเมื่อสู่สุคน มื้อนี้บ่กุ้งกำลังสิไปบ้านเทิมน้อยพี่น้อง ไปเวียกน้อยหนึ่งพอดีสิเข้าไปเบิ่งลักหัวบ่กุ้งสิสั่งเอาลักหัวลักหัวไม้ กะ พอดีสิถ่ายคลิปเนาะภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านเทิมน้อย กะห่างจากนี้ไปก็ประมาณ สิบกิโลพี่น้องก็ไกลเติบสิบกิโลพอดีช่วงนี้วิทย์หน้าฝนแล้วมันก็ทางพอไปพอมาก็เลยสิเข้าไปสั่งลักหัวถ้าว่าได้บ่กุ้งก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะถ้าว่าบ่ได้ลักหัวบ่กุ้งก็อาจสิบ่ได้ถ่ายแต่ว่าสำคัญสุดบ่กุ้งสิเก็บภาพบรรยากาศวิถีชีวิตบ้านเทิมน้อยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็ดนๆไปเถื่อพี่น้อง ลงหน้าแต่เช้าเนาะนอนหน้าบ่เช้าเมื่อคืนนี้
เออ
โอ้ ยังจังให้นี่ก็สิแล้วล่ะติ
นี่ยังให้ตัวนี้
โอ้ ไวเนาะนอนให้นอนหน้า เข่าก็งามเม็ดสวยๆอยู่ เกี่ยวกันสามพ่อลูกบ่ โอ้น้องชายบ่นี่
โดย
เออ มันเข่าพี่น้องเอ้ย เม็ดอุสุสวยอยู่พุ่นน่ะ ได้ข้าวเนาะปีนี้เนาะ
จะจะ
<laughs> กินข้าวเช้าแล้ววันนี้
กินแล้วกินแล้ว
โอ้ลงแต่เลิกแต่เช้านอนนอนนาเนาะแถงนาน้อยเพิ่น
โดยโดย จะจะ
<laughs> โอ้แต่งตัวรอให้เกี่ยวข้าวกัน ไปนำได้บัดนี้ได้ สิไปเกี่ยวข้าวซอย <laughs> ยังหลายบ่ อืม นี่บ่หน้าอยู่นี่บ่
โบหน้าคนทางแวก้
โอ
ทางออก
บัดสิเกี่ยวอยู่พุ่นน่าจะเถียงนาเล็กคนหลายๆเนาะ อืม เกี่ยวข้าวแล้วงัวควายก็สบายแล้วบัดนี้ปล่อยลงทุ่งเลย มาฮอดเลย เกี่ยวข้าวสามัคคี ไปตักอยู่แท้เจ้า ไกลบ่บ่ไปตักน้ำ ป้าไกลเลย คันไกลเลยสิบ่ได้ตามไปได้อจ้ะ เป็นตาม่วนได้นะกินข้าว โอ้ยเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
ตามตอนมีเพื่อนปไป งับไอ้บ้ากูแล้ว
ข้าวสามัคคี ปลาเจ้าคือมันคนหลายแท้มื้อนี้
มาแล้วเกี่ยวเข่า
โอ้ ใส่ลงให้ได้ก่อน โอ้
ได้ลองมาชาวคนบ้านปลาใจ บอน
แต่อยู่มีแต่ผู้สาวอยู่แป๊บเดียวกันแล้ว
ชาวบ้านแค่นี้บ่มีคนมีมั้ง
เออ
คนชาวนี่ คนชาวช่องชาวคนนี่คนชาว
มีแต่ผู้สาวมีแต่ผู้สาว
โอ้ไปกินข้าวนะ
เชิญแซ่บเชิญแซ่บเลย
กินข้าวหลายๆจะหน่อยยาก
อืม
ขึ้นหนึ่งโมงจะหน่อยนี่ ชาวเจ้าชาวเจ้า เออไปอ้อย
ตอนนี้กำลังแบ่งทีม แบ่งทีมเป็นสองทีมสามทีมลงปั่นกันลงคนละไห่ ทีมละไห่สองไห่
เอออุ่นรวมเลยละชาวคนในแปดแสน
คนหลายแบบนี้เกี่ยวเข่าบ่เบื่อดอก หมอนซ้ำ <laughs> เกี่ยวเป็นเข่ามัดประดับเพราะว่าตอนแรกเลยเพิ่นสิกู้เลย อย่าฝนตกเพราะว่ามัน ครึ้มฝนนี่พี่น้อง เกี่ยวข้าวสามัคคีเพราะว่าอยู่ที่เพิ่นสิมาซอยกันแล้วก็แล้วท่งหนึ่งแล้วก็ไปต่ออีกท่งหนึ่งจากที่ได้สอบถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่ได้จ้างเด้อพี่น้องก็คือเพิ่นมาเกี่ยวข้าวสามัคคีก็คือเพิ่นมาซอยเพิ่นมาซอยท่งนี้แล้วแล้วก็ไปต่ออีกท่งหนึ่งเพราะว่าเพิ่นสิระดมคนในหมู่บ้านนะฮักแพงกันคนที่ฮักแพงกันแล้วมาซอยกันซอยแล้วคนนี้แล้วก็ไปต่ออีกคนนึงคนนึงจนแล้วหมดทุกคน <laughs> ก็คือในบ้านนี้มันสิเป็นจังซั่นพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้ค่อยจ้างกันเนาะมีแต่มารวมกันแล้วก็คนฮักแพงกันมาซอยกันกินข้าวสามัคคี <laughs> แต่ว่าพอคนนี้แล้วก็ต้องไปซอยอีกคนหนึ่งซอยซอยไปจนแล้วหมดทุกคนแต่ว่าถ้าบ่กุ้งเบิ่งกินนี่ผู้ที่เศร้าไปคนพี่น้องก็คือสิหลายอยู่ <laughs> มาทักทายเถียงนาตัวนี้ก่อนพี่น้องวันนี้เพิ่นคือสินอนนาเบิ่งจากเครื่องของแล้วโอ้มีรปภหลายแท้หมาน้อยหลายตัว <laughs> อย่ามันลายอย่ามันให้มันเห่าโอ้มาพี่น้องมาทางนี้ก่อนเพิ่นมีไก่ต่อเป็นไก่ป่ายามยามขันนี่ม่วนๆพี่น้องเอ้ยนอนนาบ่นี่โอ้เอาคือว่าแล้วนาแล้วยังนอนอยู่ฮะ
นั่นแหละ
ผมทันแล้ว
เกี่ยวกันเลย
โอ้กินข้าวเช้าแล้ว
ฮะ
กินข้าวแล้ว
กินแล้วล่ะ
โอ้ได้ยังปั่นเช้า
กบ
<laughs> ไปหาวะ
เออ
แค่นั้นนอนนาก็สบายเนาะหากบหาเขียนใช้เบ็ดกบก็พอได้อยู่บ่
โอ้ได้แล้วก็
โอ้
โลสองโลพุ่น
ป้า
ใส่แถว
ผมช้อนเนาะโอ้ยมือหน้าสิมาใส่น้ำซะ
เออใส่ในไหหน้านี่เก่งต้นบ่ทันได้เกี่ยวลายนะ
อ๋อ
น้ำระบงใส่กองเว้นนะ
เหมือนแม่เหมือนแม่แล้วเนาะ
พอดีเมียเช้า
ป้าโถ
กบนาก็ใหญ่
อืมโอ้ครับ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 เอามือหน้ามือในมีโอกาสก็สิมาหาเจ้าจะพาไปใส่
เมียเช้า ใส่กองเว้นยังได้สี่สิบปุ๊
อ่าอันนี้ลูกหรือหลานเนี่ย
ลานแล้ว
หลานหลานชาย
ใช่
บรรยากาศ โอ้ยไก่สองตัวนี่คันม่วนแล้วเนาะตอนเช้าเนาะบ่ได้ไปต่อบ่
เออยังบ่ทันไปต่อ
แต่ไก่ยังอ่อนเนาะ
เออไก่กำลังขึ้น
ไก่กำลังขึ้น ปีกายได้จักสอบปีกายนี่
ไก่สองร้อยปลาย
สองร้อยปลายปีนี้เลยจ้ะ
ปีนี้เจ้าแล้วหาการขึ้นชาวสอบ
ได้บ่ได้รูปปีนี้
สิลุกเลย
สิรูปปีนี้ ได้มงร้อยเนาะ
เออร้อยกว่าได้อยู่เนาะ
ได้ร้อยกว่ารูป
ลุกแล้วร้อยแปด
หน้าหลายบ่หน้าหลายเนาะ อ๋อ
ไอ้เคียวปีนี้มันก็ได้แล้วปีนี้ เอาร้อยไปเลย
เดี๋ยวเขาร้อยปลายรูปเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ปกติได้กินสองร้อยเนาะ
สองร้อยปลาย ปีกายสองร้อยสี่สิบแปดสอบ
มาเบิ่งเด็กน้อยอยู่ห้วยบัดนี้ จักคาฟ้าเฮ็ดหยังกัน เล่นดินทรายบ่ เวลาพาเฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดหยังขวดเขียนทราย ได้บ่ เป็นบ่สบายดีสบายดีเนาะสบายดี เอาพร้อมกันเอาหนึ่งสองสามสบายดี
สบายดี
เออนักเรียนนักเรียน ขวดเขียนทรายบ่เลยเฮ็ดหยังพี่พี่น้องอยู่แคบห้วย ผ่านมาเห็นกันเลยแหว่ แหว่เบิ่งจีเพิ่นกันใช้ผู้ใดเป็นคนถือ ใส่เขียดโอ้ยสิลมใส่เขียดทรายอันนี้บ่โอ้ โอ้สุเจ้าก็เป็นหากินนั่นแหละเนาะ เอามาให้เบิ่งกัน อ๋อเขียดทรายได้พี่น้อง โอ้ สุเจ้าก็เป็นเนาะ เด้ อ๋อเขียดทรายหลายเติบ
ตอนน้องพูดนะ ตอนน้องพูดเ
ขวดเขียดทราย ใช่อ๋อได้อีกแล้วบ่นี่ใช่เด้อ๋อใส่ทงใส่ทง หักขาบ่เออ โอเค ใส่มีไฟได้ได้ เจ้าก็ได้ ใส่ใส่เบิ่งเด้เบิ่งกันเบิ่งกัน
ขอปวดบ้าง เขียด
ใส่เจ้าก็ได้อีกอ่าคือหลายใช่ อ่าโอเคทางได้ป่ะทางไหน บ่ได้ทางนั้น โอ้ไอ้กายมาคิดว่าเจ้าเห็นอย่างนี้พระเจ้าว่าควัดเขียดทราย คิดว่าลิ้นขีดดินทรายใช่หรอ อ่าได้อีกเลย ป้าก็คือมาหลายแต่ละ บ้านได้ชุดเจ้าบ้านได้เนี่ย
บันเทิง
บันเทิม
บันเทิงของคนชาวบ้านบัวไซ
บ้านโพไซโอ้บ้านโพไซเป็นเดียวกันไหมเนาะ สองคนน่ะบ้านเทิมโอ้เอามาลิ้นไก่เถอะละ
สี่คน
เอาหาหาขวัดไป โอ้เป็นคนเก่งๆใส่ได้เลยเอาคือสีหลายแต่เบิ่ง
วันนี้บ่ได้เรื่อง
เบิ่งไอ้คือเบิ่งเนาะนี่ได้แล้วทางนี้ก็ได้ป่ะเจ้า เก่งเนาะ
นี่แหละบ้านน้องเอ็นงูนี่แหละ
อะไรบ้างมาเนี่ย โอ้ยไปแล้วไปแล้วจะไปแล้วเนี่ยมันจะไปแล้วล่ะ ได้บ่ได้บ่
แล้วนี่คิดไง
ใส่ ป้าเอาตัวนี้คือ มันบ่เขียดทรายเขียดหน้าเตี้ยนเขียดทรายบ่ เขียดทรายโอ้เขียดทรายเอ้าเก็บไว้เก็บไว้ เออเก่งเด้อหมอนี่เด้อหมานแท้ เก่ง ป้าตัว คือบ่เอาขวดอย่างมาแท้ได้อีกเลย
โอ้ยได้เลย
เด้ อ่าเอาทางนี้ก็ได้
หลายตอนนะ
ป้าจิเต็มถุงแล้วล่ะบัดนี้ จิเต็มถุงแล้วเด้อพี่น้องนี่เด้อ ขอเขียดทรายเด็กๆเพิ่นมาหาอยู่หากินเนาะ ได้อีกบ่ ได้อีกเลยสิเต็มถุงเลยแป๊บเดียวนะ เอาพี่น้องคลิปในการจะได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อคลิปใหม่พาไปพอกันใหม่ ขอบคุณขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ได้พี่น้องเด้อ
ได้แล้วนี่คิดนะ
ได้อีกเลยปาตะ เอามา บายบายก่อน บายบายพร้อมกัน
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี